Coming like a Hellcat.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแม่ทัพกองโจร Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Euro Truck Simulator สอง กับชีวิตรถล่องนั่นเองนะทุกคนนะ part ที่ เก้า แล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะก็นี่ครับผมจะสังเกตเลยนะทุกคนนะเราเราได้อัปเดตสิ่งของบางอย่างเข้ากับรถเราแล้วนะครับก็นี่เลยทุกคนข้างบนจะมีปัตตาเน่นะครับพร้อมกับน้องมิชลินนะนี่นี่เป็นมิชลินแท้เลยนะครับสองตัวเนาะแล้วก็นี่เลยทุกคนมีแก้มเลดนะครับแต่ไม่เต็มนะแบบเป็นนิดๆหน่อยๆแบบให้มันพอดีกับไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแล้วก็นี่ครับตรงที่ปัดน้ำฝนเนาะแล้วก็จะมีด้านข้างด้วยทุกคนเห็นไหมก็จะมีนี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเออเขาเรียกกันน้ำฝนน่ะผมก็คิ้วเหรอเออน่าจะคิ้วคิ้วกระจกมั้งผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกันนะแล้วก็นี่ครับผมเป็นแบบซุ้มประตูนะโครเมียมนะครับชุบโครเมียมแล้วก็ครอบแคปด้วยนะทุกคนนะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็นี่ทุกคนผมได้ซื้อครอบน็อตสีใหม่มาใส่นะครับก็จับจับแล้วก็ทำสีดุมมาแล้วนะครับน็อตก็ซื้อที่ครอบมาเหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็ทำสีดุมนะครับแล้วก็เอาน็อตมาครอบน็อตครอบดุมอีกทีหนึ่ง <laughs> ให้มันเป็นโครเมียมนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็ทั้งหัวและหางนะทุกคนนะทั้งหัวและหางเลยนะครับแล้วก็ส่วนหางจะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็เป็นสีด้วยนะทุกคนนะนี่เลยถ่ายให้ดูชัดๆแล้วก็เป็นนี่ด้วยนะครับครอบหัวดุมด้วยโครเมียมเช่นกันนะทุกคนนะแล้วก็นี่ครับบั้นท้ายวันนี้กลับมาวิ่งตู้แห้งทุกคนวิ่งตู้สี่สิบห้านะครับวิ่งตู้สี่สิบห้าฟุตนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปวิ่งตู้เย็นสี่สิบห้านี่ไม่น่าไหวนะทุกคนนะเพราะว่ารถเราช่วงมันสั้นนะครับจริงๆแบบถ้าจะให้วิ่งได้ต้องเอาเนี่ยเอาไอ้ตรงเนี้ยออกทุกคนแล้วก็เอาเครื่องเจนมาใส่ตรงนี้นะใส่แบบใส่ติดๆไปเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่าเนาะก็ประมาณนี้ทุกคนอัปเกรดนะครับอัพเป็นแบบรายการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะก็วันนี้มาขึ้นไม้ที่โรงไม้สักโรงหนึ่งนะครับนี่นะโอ้โหแล้วรถโคตรติดเลยทุกคนดูดินู่นน่ะติดจะนู่นน่ะนะครับมาขึ้นไม้นะทุกคนนะก็ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับก็รอคนงานเนาะจะขึ้นตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะเอาจากโกดังนี้แหละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าโอเคไปเดี๋ยวรอคนงานมากันดีกว่าครับผม นี่ภายในก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะทุกคนนะก็ภายในก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็ นี่เลยทุกคน แต่เดี๋ยวมีโปรแกรมทำภายในแน่นอนนะครับทำภายในแน่นอนเพราะว่าอยากทำอยู่เหมือนกัน นะทำให้มันแบบสวยๆเลยนะครับแบบเอาแบบคล้ายๆ วี ไอ พี อ่ะทุกคนเออนะ ก็เดี๋ยวรอคนงานมาครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็คนงานมาแล้วนะครับก็เขาจะให้เรา ถอยรถนะครับเอาท้ายเข้าไปจอดช่องนี้เลยนะทุกคนนะก็ไป ครับผม อ่าฮะเสียงยังโหดเหมือนเดิม ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป เอารถไปเข้าซองกันดีกว่าถอยรถให้เขานะครับ อ๋อไปเลย เดี๋ยวจะเข้าช่องไหนนะช่องนั้นใช่ไหม มีรถมาหรือเปล่าไม่มีโอเค ไปครับถอยยาวถอยยาว ถอยยาวถอยยาวเลยรถมาหรือเปล่าวะน่ะไม่เห็นด้วยนะจ๊ะ ไม่มีรถโอเคไม่มีรถก็ยาวเลยครับถ้างั้น นี่เลยทุกคน เราจะขึ้นกองตรงนู้นเลยนะครับที่ทุกคนเห็นนะเรากำลังจะถอยเข้าไปนะครับ เอาละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปฮะ เชิบเชิบเชิบเดินเดินเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าหน่อย โอเคคิดว่า น่าจะพอแล้วนะทุกคนนะก็โอเคครับผม ครับผมก็ตอนนี้เราก็บรรจุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็ปิดตู้ปิดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราได้เอกสารมาแล้วด้วยเนาะก็เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยนะครับผมเพราะระยะทางวันนี้ค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรนะครับผมก็โอเคป่ะทุกคน ซึ่งทุกคนดูดิ <laughs> รถโคตรติดอะ ไปครับไปไปเดินทางกันดีกว่า มีรถมาหรือเปล่า ออกไปหน่อยได้ไหมลูกพี่ผมขอเข้าขบวนด้วยคน อ่าพี่ Mercedes คันนี้ยอมนะครับ ขอบคุณมากครับลูกพี่ที่ให้ผมเข้านะ เฮ้ย พ้นไหมเนี่ยพ้นนะพ้นพ้นพ้นทุกคน โอเคได้อยู่ฮะ <laughs> โอ้ก็จะออกได้กี่ชาติวะเนี่ยทุกคนดูดิ โคตรติดเลยรถอ่ะ รถยังติดอ่ะโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 แต่ก็ยังขยับเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงขั้นแบบจอดสนิทนะทุกคนนะก็ยังขยับเรื่อยๆเอาละ ดูทรงแล้วรอบนี้น่าจะจอดสนิทเลยนะครับ <laughs> โอ้จอดสนิทจริงด้วยทุกคนดูดิข้างหน้าเราก็เป็น รถ ตู้นะครับตู้คอนเทนเนอร์เหมือนกันนะทุกคนนะแต่ว่าพี่แกน่าจะเป็นตู้สี่สิบนะครับอ่าก็ยังขยับอยู่นะทุกคนนะยังขยับอยู่เออยังไม่ถึงขั้นแบบ ติดตายขนาดนั้นนะครับ ไปแล้วก็จะตามเขาไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เพราะมันก็แบบไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะครับไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นแบบว่าคันหลังนี่แบบแหกตาดูด้วยนะลูกพี่นะ ถ้า <laughs> ขยับไปดูข้างหลังนะทุกคนนะคือแบบ <laughs> โอ้โห และแล้วเราก็หยุดสนิทนะครับ อ่า ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนเอาละไม่ติดแล้วแน่นอนผมบอกเลย เรียบร้อย เอ้ยพี่จะหยุดทำไมว่ามันไม่มีรถฮัลโหล ไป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  ไปครับเดินทางได้เวลาเดินทางแล้ว เราก็จะแบบ ขับกันชิวๆเลยนะทุกคนนะก็ดูทรงแล้วน่าจะต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับดีโชคดีที่มีปั๊มน้ำมันด้านหน้านะทุกคนนะ เออใช่หรือเปล่าวะน่ะ ใช่ใช่ใช่ทุกคนใช่อันนี้คือปั๊มน้ำมันข้างหน้านู้นนะครับ ไปไปไปเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ถังน้ำมันเราอยู่ฝั่งเราอยู่ฝั่งซ้ายเราก็ต้องเข้าทางนี้นะทุกคนนะ โอ้โห ได้ไปวะเนี่ย ได้อยู่ ไปครับเติมน้ำมันกันดีกว่าเอาให้เต็มถังเลยเพราะว่าเราจะยิงยาวเลยนะทุกคนนะรอบนี้กี่กิโลก็ไม่รู้นะครับลืมไปละ โอเค ไปเดินทางกันต่อเติมมา สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ห้า ลิตรนะทุกคนนะก็ ลิตรราคาลิตรละ หนึ่งจุดสี่เก้า ยูโรนะครับก็ ลองไปคูณกันดูนะทุกคนนะทั้งหมดมันสามร้อยสามสิบยูโรนะครับก็ลองไปคูณกันดูทุกคนว่า ตอนนี้หนึ่งยูโรมันประมาณกี่บาทไทยแล้วก็สามร้อยสามสิบยูโรเท่ากับกี่บาทไทยนะครับเพราะว่าไอ้ผมคำนวณตอนนี้ก็คงคงไม่ทันนะทุกคนนะ โอเค รถมีหรือเปล่า ไม่มีก็ออกเลยครับ หมายถึงออกรถอะนะไม่ใช่ออกเกม ไปไปไปวันนี้ยี่สิบสองตันครับชิวๆกับพลังสามแปดศูนย์ ครับผมตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะทุกคนนะก็เมื่อกี้เติมน้ำมันเสร็จก็กล้องแบตหมดนะครับก็เปลี่ยนแบตกล้องแล้วก็กลับมาถ่ายต่อนะทุกคนนะก็ เดินทางยาวๆเลยครับตอนนี้ ก็ระยะทางประมาณสามร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าน้ำมันเต็มถังจากนี้กับระยะทางสามร้อยยี่สิบสามกิโลเนี่ยรถคันนี้จะกินไปมากน้อยขนาดไหนนะทุกคนนะ เดี๋ยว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  แหม เลนเข้าอย่างนี้เลยเหรอแซงมาเพื่อเข้าเลนนะโอ้โหจริงๆเลยนะ เราก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าข้างหน้าเขาก็ไปไม่ได้แล้วเราก็ไปเขาก็ชนนะครับแล้วก็หยุดให้เขานะสักนิดนึงน้ำใจเพื่อนร่วมทาง รถบรรทุกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเส้นนี้ ผมก็เพิ่งเคยวิ่งมาครั้งแรกเลยนะครับสังเกตจาก เอ่อ จี พี เอส นะทุกคนนะ ถ้าเส้นไหนเราเพิ่งมาครั้งแรกมันจะยังไม่มีแถบสีเหลืองๆขึ้นนะครับแต่เนี้ยคือผมกำลังวิ่งแล้วก็ ที่ทุกคนเห็นแถบสีเหลืองก็คือแบบมันกำลังขึ้นมามันกำลังขึ้นไปพร้อมกับตอนที่ผมวิ่งเลยนะไอ้แถบสีเหลืองๆนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้วิ่งมันจะเป็นแบบตรงแยกอะทุกคนเห็นไหม มันจะยังเป็นสีแบบสีเทาๆอยู่นะครับ แต่พอเราวิ่งผ่านปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองก็คือแบบโอเคฉันมาแล้วนะเส้นทางนี้ ขอไปก่อนนะครับ โอ้พี่รถบัสตีโค้งกว้างจัง ไปครับไปเราผ่านแยกมาแล้วสบายใจตรงนี้เขา โอ้มันเป็นฟาร์มทุกคนเป็นฟาร์ม เอ้ย โอ้ยเสียวแวบแล้วทุกคนนะเมื่อกี้เนี่ย ข้างข้างข้างนั้นมันคืออะไรทุ่งปอเทืองเหรอไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกไอ เขาเรียกอะไรอ่ะมันคือต้นอะไรวะผมเคยผมเคยเล่นฟาร์มสิบเก้าแต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้ คาโนล่าปะไม่แน่ใจ นะครับไม่คาโนล่าก็อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ไปไปครับไปเดินทางกันดีกว่าตอนนี้ เอ้ยนาฬิกาในรถมันตรงป่าวะ ไม่แน่ใจมันตรงหรือเปล่านะทุกคนนะแต่แต่ดูจากทรงแล้วไม่ตรงครับอืมดูจากทรงแล้วมันไม่ตรง เดี๋ยวนะผมเปิดนาฬิกาดูตอนนี้ บ่ายสามยี่สิบแปดนะครับ อืมผมว่านะทุกคนน่าจะได้ดูสเต็ปไฟแน่นอนเพราะว่าผมไปติดติดไฟนีออนที่หางมาทุกคนเออเป็นสีเป็นสีแบบ สีฟ้านะครับเป็นบลูนะสีฟ้า ก็ไม่รู้ว่าจะจะมืดก่อนหรือเปล่านะถ้ามืดมันมืดก่อนทุกคนก็น่าจะได้ดูนะครับ แต่ถ้ามันไม่มืดก็รอมืดแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ต้องรอมืดนะครับ เออผมก็ลืมใส่เกียร์นะ ลากเกียร์มาตั้งนาน อู้ประเทศนี้นี่ใช้ยี่ห้อนี้เยอะมากเลยนะไอ้ ดี เอ เอฟ เนี่ย ถ้าที่ถ้าที่ผมไปฟังมาไม่ได้อ่านว่าดาบนะทุกคนนะยี่ห้อชื่อชื่อยี่ห้อนี้จริงๆเขาอ่านเขาอ่านตัวภาษาอังกฤษเอานะครับ ดี เอ เอฟ ไปครับไป จะว่าไปถนนเส้นนี้มันก็ พูดได้ว่าเป็นถนนเส้น ขนาดกลางแล้วกันนะทุกคนนะมันมันไม่เชิงเป็นถนนเล็กนะครับเพราะว่าบางช่วงก็เป็นสองเลนบางช่วงก็เป็นเลนเดียวแล้วก็รถวิ่งเยอะนะทุกคนนะจะว่าไป เห็นอย่างนี้รถเยอะมากเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะเนี่ย นะผมว่า มันน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับที่แบบคนที่อยากจะประหยัดเวลาหรือว่า อะไรหรือเปล่าหรือมันเป็นเส้นเดียวที่มันจะข้ามเมืองได้วะ <laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะอันนี้ก็ ต้องต้องลองไปเปิดแมปดูเอานะครับ นั่นล่ะผมว่าแล้วพี่ต้องเข้าเลนนี้เอ้า อะไรวะ ชนฝั่งขวาด้วยนะประเด็น คือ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 มันชนฝั่งขวาทุกคนแล้วผมก็ออกเลนซ้าย เออแล้ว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 โดนปรับได้ไงอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับช่างมัน เดินทางกันต่อดีกว่า นี่ก็จะแบบแบบเป็นทางแยกไปนะอ๋อมันจริงๆมันจะเป็นถนนเล็กแค่ แค่ช่วงนั้นหรือเปล่าที่เราวิ่งมาทีแรกนะครับแต่พอเข้าตรงนี้มันก็จะเป็นแบบถนนสี่เลนยาวๆเลยนะตรงนี้ ไปทุกคน ใช่ครับเป็นมันน่าจะเป็นสี่เลนยาวแล้วแหละนะอุ๊ย <laughs> เมื่อกี้มันลง มันลงแบบเหมือนแบบสะพานนะทุกคนนะแล้วมันก็ตุบๆไปเลยนะครับ ไปครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้อาจจะอุ้ย ทำไมมันกระแทกเก่งจังวะเนี่ย อาจทุกคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ไฟนีออนที่ผมติดมานะก็เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนทุกคนเพราะว่า ยังไงเราก็น่าจะไปถึงที่ลงของมืดอยู่แล้วนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับผมก็ นี่เลยนะเรามาถึงเมืองแล้วนะครับก็เดี๋ยว เราจะ ขึ้นทางขวานี้นะครับเพื่อแบบไปลงของนะทุกคนนะก็ เนี่ยครับ ใกล้ถึงแล้วโคตรดีใจนะทุกคนนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เจอ รถเบรกนะครับแบบก็ไม่รู้ว่ามีอุบัติเหตุไงทุกคนผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับก็ มีสะกิดตูดไปนิดนึง แต่ก็ไม่มีอะไรมากเอ้ยจะถอนตอไหมเนี่ย โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ถอนยังไม่ถอน อือหือแดดอย่างจ้าเลย แดดอย่างจ้าทุกคน นี่เลยครับผม น่าอย่างเท่อะรถเราอะ อ้าวพี่เขาให้เราไปก่อนวะเฮ้ยพี่เขาใจดีจัง โอ้ขอบคุณครับอู้ รถเมืองนี้ใจดีโคตร เฮ้ยใจดีเกินไปเปล่า เออเขาใจดีก็ไม่ชอบว่าเฮ้ยกู <laughs> ชอบชอบ อุ้ยแต่แบบอุ้ยพี่เขาใจดีมากเลยอะขนาดเขาทางตรงนั้นอะหรือว่ามันเป็นระบบ เอ ไอ อยู่แล้ววะ เนาะ ก็แบบเออต้องจอดนะนะถ้าเจออย่างนี้นะครับ โอเคเราอยู่ที่เมืองอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปึ๊บแล้วรถก็ติดอีกแล้วนะทุกคนนะ รถติดอีกแล้วนะครับนี่เลยมาดู ภายนอกรถเราตอนกลางคืนซะหน่อยนะครับ มันก็ยังเห็นไม่ชัดนะทุกคนนะแสงไฟที่เราติดเนี่ย เพราะว่าแบบ ยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับแล้วก็นี่ไฟท้ายยุ่นนะไฟท้ายยุ่นนะครับ ไป อ๋อมันเป็นไฟแดงนี่หว่า เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟแดงขึ้นเร็วเร็วตอนนี้ไฟเขียวอยู่ โอเคผ่านทันครับผ่านผ่านผ่าน เออโอเคเขายังชั่ว <laughs> รอบรอบก่อนหรือไหนไม่รู้อ่ะผมผ่านปุ๊บแม่งขึ้นไฟเหลืองแล้วก็แดงเลยนะ ลงนี่ใช่ลงนี่จริงๆด้วย โอเคครับพี่ผมมาถึงแล้ว ผมมาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้ว เอาล่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็เราจะจอดรถเข้าที่ก่อนนะครับ ซึ่งปัญหาคือ เราต้องวนทุกคนใช่เราต้องวนนะครับ เราต้องวนเอาเนาะเพราะว่าถ้าจะถอยแบบมันมันยากนะทุกคนนะแล้วเพราะว่ามันมีพ่วงตรงนู้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราวนเดี๋ยวเราวนเอาทุกคน นี่เลยครับ ก็ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เฮ้ยหางอ๋อโดนไหมโดนไหมไม่โดนไม่โดนไม่โดนรอดรอด รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยชืบ มาดูกันว่าผมจะถอยได้หรือเปล่านะครับรอบนี้ โอ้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 รีบคืนรีบคืน มีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ยเกือบโดนนะทุกคน ผมว่าต้องโยกใหม่วะ ได้ไหมเออจริงต้องโยกใหม่จริงๆอ่ะทุกคน ไปครับไป เดี๋ยวเราหัวไปอย่างนี้แล้วก็ถอยเข้าจอดที่นะครับเพราะว่าจะได้ จะได้ไม่เกะกะเนาะเออเกะกะเกะกะคืออะไรวะเกะกะดิเออ ก็ถอยเลยครับงานนี้ ยังไงก็น่าจะมีลุ้นแน่นอน มันจะขวางทางเลี้ยวเขาหรือเปล่าวะ ผมว่ามันจะขวางทางเลี้ยวเขานะถ้าจอดตรงเนี้ย เนาะ ไปจอดตรงอื่นแล้วกันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวไปจอดหลบมุมเอานะครับ ตรงนี้มีมีอิฐด้วยนะก็เดี๋ยว เราน่าจะมาไม่ทันคนงานลงแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวหาที่จอดตรงนี้เอาแล้วกัน หาที่จอดตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ได้แล้วทุกคนได้ที่จอดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางแม่ทัพกองโจร Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ